หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานและเคยมีข่าวถึงขั้นจะเลิกมวย แต่หวนกลับมาสู้ใหม่ ล่าสุดเจ้าวินเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ จากหลายสื่อหลายสำนักลงกันคือ น่าจะแน่นอนแล้วที่จะกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่ ถิ่นเก่าที่เคยคุ้นเคยกับเสี่ยหนึ่งชัยวัฒน์ และเปลี่ยนสีเสื้อจากเพชรยินดีเพชรยินดีอะคาเดมี่ เป็นเพชรมรกตบังมัดคลองตันนะฮะ โดยเสี่ยหนึ่งชัยวัฒน์ได้โพสต์ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทที่มอบสิทธิ์เพชรมรกตให้ทีมงานต่อไป โดยใช้เพชรมรกตไปซ้อมที่อุบลนะฮะ โดยมีพ่อออสพิบูลลูกพี่เก่าดูแลการฟิตซ้อม เรื่องรายการผ่านผมคนเดียวเท่านั้น อนาคตอยู่ที่ตัวน้องเอง สู้ๆ อาทิตย์หน้าจะจัดการเรื่องสิทธิ์แล้วลุยกัน ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเขาจะหวนสู่เวทีวันลุมพินีหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังมีไฟนะฮะ ยังอายุไม่เยอะ เพิ่งจะ 30 ปีนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมาสร้างชื่อที่เวทีวันลุมพินีอีกครั้งก็เป็นได้นะฮะ บวกกับชื่อเสียงเก่าในรายการนี้ก็ยังมี อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ สถิติเพชรมรกตที่ชกในวันแชมเปี้ยนชิพที่ผ่านมาเนี่ย เขาชกทั้งหมด 12 ครั้ง แพ้ไปเพียงแค่ 3 ครั้ง ชนะไป 8 ไฟต์ และไม่มีผลการแข่งขัน 1 ไฟต์ ที่ยกเลิกผลการแข่งขันตอนชกกับเปโตรเซียนนะฮะ แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นอดีตแชมป์โลกวัน MuayThai รุ่นเฟเธอร์เวทที่ตะวันฉายครองแชมป์ในปัจจุบันนะฮะ และหลายคนคงอยากเห็นเพชรมรกตมาแก้มือ มาล้างแค้น มาล้างตากับตะวันฉายแน่นอนครับ เพราะว่าไฟต์ที่เพชรมรกตชกกับตะวันฉายเนี่ย ก็เป็นแบบสนุกสูสีคู่คี่นะครับ แต่ผลคะแนนไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ผลงานที่ออกมาเนี่ย ตะวันฉายก็ถือว่าเอาชนะคะแนนเพชรมรกตขาดลอย แล้วก็แย่งแชมป์จากเพชรมรกตมาได้จนถึงปัจจุบันนี่แหละฮะ ตามสายตาแฟนมวยมองอย่างไร มองว่าตะวันฉายชนะคะแนนเพชรมรกตขาดหรือเปล่า หรือมองว่าชนะแค่เฉือนๆนะฮะ แล้วถ้าเพชรมรกตเนี่ยกลับมาชกวันอีกครั้ง ผมมองว่าสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าตะวันฉายจะมีคู่ชกเพิ่มแล้วหนึ่งคนนะฮะ โอ้โห เขาต้องกลับไปวอร์มอัพที่เวทีวันลุมพินีก่อนนะฮะ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ และในโอกาสถ้าเจอในเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ถ้าเพชรมรกตกลับไปสู่วันใหญ่อีกครั้ง คงได้มีโอกาสเจอกับตะวันฉายแน่นอนครับ เขาคงที่จะปรารถนาที่จะมาล้างแค้นตะวันฉายแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เขาชกที่วันแชมเปี้ยนชิพมาเนี่ย เขาค่าตัวก็ได้เยอะอยู่นะฮะ ตั้งแต่ตอนนั้นค่าตัวก็ 700,000 บาทนะฮะ ค่าตัวของเพชรมรกต แล้วก็เคยชกมาตั้ง 12 ไฟต์เนี่ย ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอน ประสบการณ์ล้นเหลือ แต่อยู่ที่ร่างกาย อยู่ที่ตัวเขาแล้วนะฮะ จะกลับมาได้หรือเปล่า ส่วนตัวผมก็แอบเชียร์ให้เพชรมรกตกลับมาชกวันอีกครั้งนะครับ เพราะว่ารูปร่างฝีมือกระดูกประสบการณ์ของเขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เฟเธอร์เวทมีสะเทือนแน่นอนครับ โอ้โห แล้วแฟนมวยล่ะอยากเห็นเขากลับมาชกวันอีกครั้งไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ PK24 @PK24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม